ไปเลยพี่น้องแจ่วสมอืมอร่อยครับพี่น้องอืมผีลูกกินตกปอยโลกนั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบาย สบายดี
นี่
อันนี้เขามากินไข่นกกระทากันเลยพี่น้องเด้อไข่นกกระทาพี่น้องนะครับแจ่วนี่มีอยู่สองอย่างมีทั้งแจ่วสมแล้วก็แจ่วพริกไทยพี่น้องผักเขาก็มีอยู่สองอย่างเหมือนกันผักยังวะลืมเลยผักอีเดินเนาะผักอีเดินกับผักกะหล่ำพี่น้อง
ไข่เด้อ ปลากระลำ
มาพี่น้องมาบ่หลายใหญ่ห่างเนาะก่อนกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปเนาะเอามาพี่น้องมาเมนูนี้
เอาลงหลุม
ไข่นกกระทาเนาะมาเนาะ
กินเอง
อ่ะ
ก่อนกินแซ่
คิดอยากเตือนนะพี่น้องเลยเนี่ยชวนอยู่หันไม่เวลาว่าบ่ว่างพี่น้องช่วงนี้ว่างเวียกเพิ่นปิดโควิดพักเนาะเลยจัดไปเลยพี่น้องแจ่วสมอืมอร่อยครับพี่น้องอืมผีลูกกินตกปอย
มันต้องบอกว่าจริงๆตอน
ซื้อมาลอยลอยปลายหน่อยพี่น้องอย่าข้อเลยข้อ
เหนื่อยแล้วค่ะ
อืมเอาเอาดู
ฮะ
เมียบอกให้ประมาณหาสิบปลายหน่อยเนาะเหลือจงไว้เมียก็ไปถอดนะเจ้าสมสมน้องสุดยอดเลยมาทำยังไปเลย
มันจะขวางนะลูก
อืมกินหมูขอตัวนะขอเนื้อกินขอเนื้ออะไรพี่น้องกินอะไรกิน
มากินข้าวเหนียว
อืม
อืมนอนนี่
จำเจียวพริกไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องพันอันนี้โอ้หอมผักผักอันนี้ผักอีเดือบใส่ผักกะหล่ำพี่น้องอืมอืมคำใหญ่กินกับข้าวเหนียวก่อนสุดยอดพี่น้องอืมแซ่บหลายเด้อพี่น้องเนาะกินไหมหนูกินได้หนังกินก่อนหนูกินก่อน เฮ้ยกินบ่แจ่วสม อ่ากินน้ำได้อยู่เนี่ยเนาะ อืม
ตกตะลึงแห้งตัวแกมกิน น้อยเนาะ
ดูก็ดูก็แม่ว่าบอกว่าป้าแบบ
แม่นแต่
อืม แซ่บมากเนาะไม่ดูเขาใช่ไหม
กิน แล้วมากิน
แซ่บเนาะ ห่อบ่ลูกเออห่อทำ จะมีไข่เนี่ยเจ้าลูกสาว เจ้าเล็กน้อยอนุบาล
เฮ้ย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 
อันนี้แจ่วสมแจ่วสม
แจบปหนึ่งแจบปหนึ่ง
เอ อตูคนหนึ่งเนาะพอลืมไปเนาะ
แจบปหนึ่ง
ฮะเรียกว่าคนหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเรียกว่าเพิ่นอยู่อนุบาลแต่เพิ่นอยู่ห้องเกิดของคนหนึ่งแล้ว เอาเอาเอาตกตกตก พันธุ์มันจึงแซ่บลูกเออนั่นแหละ อ่ะ มาเลยพี่น้องนะแซ่บกัน อืม มีทั้งตัวปอกตัวบ่ปอกพี่น้อง ลูกสาวกับเมียเพิ่นแกะมาให้ตัวปอกว่ามันจริงกินง่ายเลยว่ะ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวแจ่วส้ม อืม ซื้อนำเพิ่น ประมาณร้อยหน่วยตกสิบพันเนาะไข่เพิ่นก็แถมสิบหน่วย เพิ่นใจดีเนาะของบ้าน ไปซื้ออยู่ฟาร์มเพิ่นเอง ข้างเรือนนั่นแหละ เอา
ต่างกันตัวนี้ก็ดูแล มีเอาเตรียมไว้
เอาบ่พอพอพันหายวะ
หมอ
โอ้แจ่วส้มเผ็ดคักเนาะเอ้ย อืม อ่าชิมหน่อยว่าจะกินมันเบิดคือสิบ่เบิดพี่น้อง
เบิดอยู่แล้วลูกชิ้นซอย
มึงกินซอยวะ
โดย
อืม เจอแจ่วเป็นแพ้พี่น้อง แจ่วสมโอ้เมียจันไหนคักคัก ข้าวเหนียว อืม
คุณหมอคุณบอกคุณคง
ว้าวข้าวเต็มปากเต็มคำเนาะ อ่ะ มาอีกเนาะ พี่น้องมา สมๆกัน
จำจากกินจำจากกินเนาะ
อืม
จำจากกิน
ไอ้
ไป
แจ่วพริกไทย ใส่หน่อยคนนึง เนาะ ฮะ เอาจะถึงเท่าไหร่เนาะ มันอิ่มเลย
น้ำ ว่าให้คือต้องหลังบอกไปแล้ว
อิ่มยาวลูกหาหน้ามากินนะ โอเค
ไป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 คุณคือจัดการเอง ตอนนี้
โอ้ขาขาหน่อย
พับบี้แล้ว
โอ้เผ็ดเนาะดูประจำเจ้าบ่อนเผ็ดเจ้าสมแซ่บไหม เผ็ดแต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่จิ้มคนละที่กินต่อเนาะ อ่ะก่อนไปกับ ฝาก กด Subscribe กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจของให้เด้อ เนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ท่านท่านท่านไรยังมือกด
ขอขอบใจเด้อ
ต้องกดกระดิ่ง
นี่ลูก กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อมึงจ้ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย